อาตมาว่าพวกเราเนี่ยน่าจะรู้ตัวกันแต่ละคนอายุผ่านไปผ่านไปผ่านไป ชีวิตของแต่ละคนนี่น่าจะได้คิดว่า เราเนี่ย เราควรจะเดินทางไปทางไหน ทิฏฐิ สามัญญตาหรือว่าทิฏฐิของเราสัมมาหรือยัง สัมมาแล้วว่าเราจะควรจะสอดคล้องกับชาวอโศกนี่แหละทิฏฐิความเห็นของเรา ว่าการดำเนินชีวิตไปแบบนี้แหละดี แบบที่มาจน แล้วเราก็มุ่งมาตั้งใจมา ตั้งใจมาจนมุ่งมาจน มีปัญญารู้ว่าชีวิตที่จนนี่เป็นชีวิตที่ประเสริฐ เพราะเป็นชีวิตที่ไม่แย่งทรัพย์สินในสังคม ชีวิตคนจนอย่างพวกเราไม่ใช่คนจนงอมืองอเท้า คนจนที่ผลาญพลาด
ก็ พ่อครูคงจะ พูดไปก็คงจะเรียกว่าเสียพลังงานฟรีหรือว่าเจ็บคอฟรีนะ อย่างวันหน้าเก้าก็พูดมาเป็นครั้งที่ 9,999 อะไรบ้างนะ อะไรแต่ว่า
9,999 ดอก
<laughs> แต่ว่าในชีวิต
กุหลาบแดง 9,999 ดอก
พอครูพูดถึงความ
จริงๆว่าเขา900เองอาตมาเติมเป็นพัน
ครับ ดอกกุหลาบ
กุหลาบแดง
คือไม่ได้พูดถึงเรื่องความจนแต่ว่าชีวิตของเรา ก็จนไม่ลงอะไรเงี้ยนะหรือไม่อยากจะจน หรือ เนี่ย
พวกเราอยากจนพวกเรานี่มีปัญญารู้ว่าเราอยากจนแต่จนไม่ลงกันเยอะเหมือนกัน
ครับคือ
ขนาดต้อมนี่ยังบอกจนไม่ลง บอกว่าทำไมล่ะเขาชื่อปรารถนา นี่ไม่อยู่ พูดลับหลังเขาแต่ทางบ้านคงดูอยู่ อาตมาก็เติมคำว่าจนเข้าไปซะชื่อให้มันเต็มปรารถนาจนเขาบอกยังไม่กล้า ยังไม่กล้ายังใจไม่ถึง เขาบอกยังไม่กล้าใจไม่ถึง อ้าวไม่ถึงก็ไม่เป็นไรอาตมาก็ว่าไปก็ยาวๆเขาเล่นไปงั้นนะ แต่พวกเราเนี่ยมีความจริงในใจว่าเราปรารถนาจะจนเข้าใจด้วยปัญญาว่า มันไม่ได้เป็นเรื่องน่าเกลียดอะไรเลยมันเป็นคนจนเป็นเรื่องน่า จริงๆเท่จะตาย ไปรวยดิมันไม่เท่หรอก จนนี่มาจนนิเทศจนเป็นคนจนแต่เป็นคนจนที่มีประโยชน์คุณค่าให้แก่สังคม เป็นคนจนที่มีสมรรถนะมีความรู้มีความขยัน ทำงานช่วยสร้างสรรค์ให้แก่มวลมนุษยชาติเป็นพหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะโลกานุกัมปายะอย่างแท้จริง พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้สอนให้คนไปรวย ในหลวงเราก็ตรัสจริงๆตามที่ท่านเป็นพุทธมามกะท่านเป็นพระโพธิสัตว์ท่านก็ตรัสตรงกับพระพุทธเจ้า มาจน นะมาอภิชะ มาสันโดษ ไม่ใช่เป็นมหาปิชะแปลว่า มากๆมีมากมีรวยไม่ใช่ คนที่เจริญเป็นวรรณะเก้าไม่ใช่อวรรณะ อวรรณะนั่นคือมากๆอวรรณะหก พวกคนชั้นต่ำอวรรณะพวกคนชั้นต่ำหก เป็นคนที่เลี้ยงยากบำรุงยาก มากมาก ไม่สันโดษ กุสีตะ แล้วก็คลุกคลีด้วยกิเลส สังคณิกะหรือสังสักขะอะไรก็แล้วแต่ นี่เป็นพวกอวรรณะหก วรรณะหกเลี้ยงยากคือยังไง กินก็ยากอยู่ก็ยากไปก็ยากมาก็ยากนั่งก็ยากนอนก็ยาก ตายซะ มันยากจริงๆมันมีเรื่องอะไรมันก็แหมเป็นคนที่ เกี่ยงงอนอย่างงนอย่างนี้แต่พวกเราเนี่ยโอ้ยสบายได้อะไรก็ได้สบายสบายเลี้ยง ไม่ใช่เลี้ยงมักง่ายไม่ใช่มักง่ายแต่เป็นคนที่ มันไม่เป็นคน จะต้องได้อย่างนั้นต้องได้อย่างนี้ต้องได้อย่างโน้นไม่ใช่เป็นคนที่เอาละขนาดนั้นก็ดีแล้วพอแล้วใช้ได้ เป็นคนไม่มักมากมีเท่านี้ก็พอเพียง นะสันโดษ เพราะฉะนั้นพวกเลี้ยงยากพวกมักมากพวกนี้เป็นพวก นรก นะเป็นพวกนรกเป็นคนที่ มันตัวเองก็มีโทษแก่ตัวเอง ทำโทษให้แก่สังคม นะพวกนี้ นะ และหนักเข้า นอกจากเลี้ยงยากบำรุงยากแล้วยังมักมาก ยังแถมไม่รู้จักพออีก หนักเข้าเกียจคร้านอีก โอ้พระพุทธเจ้าจะเอาแต่สัจจะมาพูด คนต่ำคนชั่วคน ไม่เจริญนี่คืออวรรณะ เสร็จแล้วก็ หลงสวรรค์สังคณิกะเนี่ย สังสักขะหรือสังคณิกะ มันเป็นไวยพจน์กันมันเป็นคำที่ ใช้แทนกันได้สาระมันเหมือนกัน สังคณิกะ คือคลุกคลีด้วยคณะด้วยหมู่ด้วยกลุ่ม คณะหมู่กลุ่มนั้นคือใครคือคณะคนส่วนมากคณะคนส่วนใหญ่ คณะคนโลกี หมู่คนโลกี ไปคลุกคลีเกี่ยวข้องวุ่นวายอยู่กับนู้นมาคลุกคลีมาเกี่ยวข้องกับ พวก บัณฑิต พวกอริยะสินะแต่นี่ไปคลุกคลีกับสังคณิกะเพราะอะไรพวกนี้สังสักขะ เพราะหลงสวรรค์ ไม่เข้าใจสวรรค์ สวรรค์มันของเก๊ สวรรค์มันของปลอม สวรรค์ไม่มีจริง สุขาลิกะ สุขเท็จ สุขไม่จริง ทุกข์ต่างหากเกิดขึ้นทุกข์ต่างหากตั้งอยู่ทุกข์ต่างหาก ดับไป เรียนรู้ทุกข์ที่ทุกคุณอุปทานคุณหลงอยู่นี่ จนกระทั่งทะลุไม่มีอุปทานล้างทุกข์จากจิตใจไปหมดเลย คุณก็หมดสุขหมดทุกข์เพราะสุขกับทุกข์มันคู่กันแกะไม่ออก เพราะฉะนั้นศาสนาพุทธจึงเป็นศาสนาที่ไม่มีสุขไม่มีทุกข์ เป็นศาสนาไม่มีเทวะไม่มีคู่หูที่แยกไม่ออกนี่สุขทุกข์เนี่ย ตีไม่แตก เพราะฉะนั้นศาสนาเทวนิยมเขาจะต้องดึงเอาสุขเขาจะต้องเอาสุขเขาจะต้องไปอยู่กับพระเจ้าพระเจ้าคือเจ้าของสวรรค์พระเจ้าคือผู้สั่งลงนรก เขาก็งมงายอยู่อย่างเงี้ย ไม่มีนิพพาน ไม่มีสุขสงบ เขาจะต้องแย่งสุขกัน เพราะเขาไม่เรียนรู้ คนยังติดสุข เขาก็ต้องมีทุกข์ เขาต้องแย่งสุข เพราะฉะนั้นแย่งไม่จบ พวกนี้แย่งไม่จบ ทุกข์ก็กินหัวเขาตลอดกาลนาน พระพุทธเจ้าตรัสรู้เรื่องสุขเรื่องทุกข์ไม่ใช่ไปตรัสรู้เรื่องดีเรื่องชั่ว เรื่องดีเรื่องชั่วนั้นเรื่องโลกียะสมมุติสัจจะแต่สุขทุกข์นี่คืออริยสัจ คือโลกุตระ เพราะฉะนั้นท่านสอนเรื่องนี้ สอนเรื่องทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ดับทุกข์เสียให้ได้ เป็นอรหันต์ สูงสุดแล้วเขาเป็นคนอรหันต์และสังคมจะเป็นอรหันต์สังคมจะเป็นสังคมอย่างชาวอโศกเนี่ย ทุกข์สงบสบายหมดเลย